น้ำมันยังไม่ร้อนเลย
เนี่ยน้ำมันน้อยเนี่ย
เออน้ำมันยังไม่เดือดเลยอ่ะ
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
เอออ่างอ่างแล้วสวัสดีค่ะนี่คือรายการ
เคาะกระทะมหาภัย
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันตูซาโนะนะคะมาเป็นพิธีกรญี่ปุ่น
อังจังค่ะ
ค่ะเราสองคนจะมาปฏิบัติการ
เยี่ยวม้าเค็มแน่เลยอ่ะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์กุ๊กค่ะสัมภาษณ์กุ๊กอ่า
ครับ
กลุ่มแรกเลยนะคะ
เริ่ม
กลุ่มนี้เลยค่ะ
พูดไปเลย
กลุ่มนี้เขาทำไข่เยี่ยวมาอะไรก็ไม่รู้ว่าไปสัมภาษณ์
เอ่ออันนี้จะเป็นอาหารไทยทางฝั่งอีสานนะคะ อันนี้จะเป็นอาหารไทยทางฝั่งอีสานขอสัมภาษณ์กุ๊กหน่อยนะคะสัมภาษณ์กุ๊กไม่ทราบว่า
ครับ
อาหารอาหารนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบหมูหมูครับ
อ่าอันนี้คือคุณหลีไปทั่วนะคะ
หนีไปทั่วแล้ว
ทุกจากเมืองจีน
กุ๊กจากเมืองจีนนะคะแต่น่าจะออกสุพรรณนะคะ
ค่ะ
มาจากมงตงยูนาน
นี่เขากำลังเอาขึ้นแล้วค่ะ
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
ตอนนี้คือกำลังตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
ทอดไข่ครับ เออ
ไข่ไข่อะไรคะเนี่ย
อันนี้คือไข่ไข่เยี่ยวม้าที่สั่งตรงมาจากเมืองจีนทอดเหมือนไข่
จับจับคะ
สั่งตรงมาจากเมืองจีนนะคะ
เออใช่ครับ
อุ้ยไข่แดงนะกิน พิธีกรชอบกินไข่แดงค่ะ
เราต้องใช้น้ำมัน
พอดีเราเราเราได้สูตรนี้มาจากเฉินหลงฮะ
อ๋อฉันหลง
พอดีเฉินหลงเปิดเปิดร้านที่
ที่กินกินเราแบบเตะลอยฟ้าได้
ระวังมันเฮ้ยแอกกระทะจะไหม้เราโอ้คุณหลีไปทั่วกระทะจะไหม้แล้วนะคะ
โอ้โอ้ทายช็อตเด็ดเลย
เย่เย่ เสริมไปกลุ่มอื่นต่อค่ะเสริมเป็นช่างกล้องกลุ่มเราไปอังไปแล้ว
ครับ ไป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 
อันนี้นะคะเราจะไปสัมภาษณ์นะคะ เป็นแบบอาหารไทยค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อโนเอ้ย อะไรวะ
โยโนโตค่ะ
โยโนโตค่ะ
อ่าคุณโยโนโตเขาจะเป็นคนไทยแต่มาใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือชื่อญี่ปุ่นของเขาไม่ทราบว่าวันนี้จะทำอาหารไทย
เออให้สีอ่ะสีกระดูด้วยนะ
อะไรดีคะ
ทำทำต้มยำค่ะ
ต้มยำนะคะ
อุ้ยคนญี่ปุ่นทำต้มยำเป็นด้วยเหรอคะ เป็นค่ะไปเอาสูตรมาจากไหนคะ
เป็นมานะก็ไม่คนต้มยำค่ะ
ต้องมาจากลาว
ลาว
อันนี้มาจากประเทศจีนค่ะ
จีนฝั่งอีสานนะคะจะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะสำคัญอย่างนี้ค่ะป้าค่ะ
ค่ะ ตอนนี้
นี้
ตอนนี้กำลังทำอะไรขั้นตอนไหนเหรอคะเนี่ย
อ๋อกำลังฉีก
อ๋อแล้วหยอกไปมะกรูดเหรอ
ฉีกใบมะกรูดค่ะ
เผาพริกเผาเกลือแซงพิธีกรพิธีกรค่ะ
เข้มคน นางฟ้ากับซาตาน มาค่ะตามมาเลยค่ะ
ไปครับ
อ่ามาพวกเรามาแอวเหนือกันนะคะไม่ทราบว่าทำอะไรคะกลุ่มนี้
ครับ มองกล้องหน่อยครับ มองกล้องหน่อยครับ
น้ำพริกอ่องค่ะ เออ อันนี้เตรียมงานถึงไหนแล้วคะเนี่ย
มันเป็น
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่เริ่มอะไรเลยค่ะ คนไม่อยู่แล้วค่ะ ตอนนี้ไม่ทราบว่ามีใครอู้ไหมคะ
เออ อ๋อพิธีกรสองตัวที่มันอู้อะค่ะ อ่านะคะเราจากเราไปแอวเหนือแล้วเราก็ไปที่ทางฝั่งชายทะเลค่ะ
ตอนนี้แบบบรรยากาศเป็นใจนะคะ ฝนตกค่ะ ไป
อ่ามาเลยค่ะ อ่า
ครับครับ
สวัสดีค่ะอันนี้มาจากรายการอะไรนะรายการอะไรนะ
ไอ้หิว
เคาะกระทะ พิสดารอะไรวะเนี่ยลืมแล้วอะ
อะไรนั่นแหละค่ะ
ชื่อรายการยังตั้งไม่ถูก
ไม่ทราบว่ากลุ่มนี้
ขอเคาะกระทะมหาภัย
เออไม่ทราบว่ากลุ่มนี้ทำอะไรคะ
เฮ้ยไรอ่ะเฮ้ยไรอ่ะ
เฮ้ยเรามาดูการแล่ปลาค่ะแล่ปลาแล่ปลา
ปลาทอดน้ำปลานะคะ ปลานี้ไม่ทราบว่ามาจากทะเลอะไรคะ
อันนี้ครับ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ
อ๋อไม่ทราบว่าตัวประมาณกี่ดอลลาร์คะ
เอามาจาก ระดับนี้สองร้อยล้านดอลลาร์ครับ
สองร้อยล้านดอลลาร์
เพราะเป็นเนื้อที่แบบสุดยอดมาก
มองกล้องหน่อยครับ มองกล้องหน่อย
เฮ้ย
นี่นะคะแม่ครัวหัวป่าของเรา
มาจากแหลมเจริญซีฟู้ดเลยนะคะเนี่ย
อันนี้ อันนี้พ่อครัวจากปลวกแดงค่ะเด็กปลวกแดง
มองกล้องหน่อยครับ
อันนี้ไม่ค่อยสบายเมื่อวานไม่ได้มาโรงเรียนค่ะป่วยป่วยบ่อยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงโอเคค่ะ
ไม่นานใช่ไหมพิธีกร เราไปพักชมโฆษณาสักครู่
โฆษณาโฆษณาแล้ว
สวัสดีค่ะ กินอะไรกินอะไรกินอะไรไปกิน เอ็ม เค
ต้นตีน เฮ้ย ปิดรายการเลยป่ะ
อ้าวเป็นรายการขนาดนี้รายการ
เคาะกระทะมหาภัยนะคะเราจะไปชิมกันแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นต้องลาไปแล้ว
เรา ต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะชิมเผื่อนะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ ไป